เก็บไปแล้วเด้อพี่น้อง สี่ดอกค่ะ ก็อีกจ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งทหารค่ะพี่น้อง เป็นหวีเลยพี่น้อง เกิดเป็นจุ่มเดียวกัน สองดอกพี่น้อง ตอนนี้สาวลินดาก็เดินทางจะกลับบ้านค่ะ จะเดินทางกลับบ้านจ้ะ พ้อเห็ดพอดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาก็พาพี่พาน้องมาหาเห็ดเด้อจ้ะ วันนี้มาดอยสูงค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวลินดากับพ้อเห็ดอยู่เนาะค่ะ เต็มตา วันนี้ก็ลองมาลุ้นมาหานำกันค่ะ ว่าสิได้บ่ค่ะมื้อนี้ ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาแหน่เด้อจ้า ค่ะ จั่งใดเฮาก็ไปลุยนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาดอยสูงคือเก่าค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่พ้อเห็ดก็เลย มื้อนี้ก็เลยมาต่อค่ะ มื้อนี้เฮาก็ไปลุ้นไปหานำกันเด้อค่ะพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งทหารจ้ะ ต้มสักสองน้ำก็แกงกินได้ ก็คนหลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฮู้ว่าเห็ดออก ย่างจนฮอดกลางดอย ทันได้พ้อเห็ดเด้อพี่น้อง สาวลินดาเพิ่งสิมาพ้อเนี่ยจ้ะ พ้อสองสามดอกค่ะพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันต่อ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เพิ่งสิบานเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งจ้ะ ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ เด้อ เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เป็นหมู่เลยจ้ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ข้าวแป้งจ้ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้ะ โอ้ มันสิมาเห็ดข้าวแป้งบ่พี่น้อง ไปจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ค่ะ แป้งเด้อจ้ะ อยู่ใส่น้องพี่น้อง สาวลินดาก็พ้ออยู่เด้ นี่อยู่ในลึกๆเลยค่ะ นี่ กำลังขึ้นจ้ะ เอาพี่แม่ พอแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดแดง พี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆ พ้อเห็ดแดงนะจ๊ะพี่น้อง รูดเนาะ ดอกไหม งามอีหลีพี่น้อง ดอกค่ะ เห็ดแดงด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลย พ้อเห็ดเผิ้งด้วยจ้ะ ดอกเดียวพี่น้อง แมง อันนี้เถา พ้อเห็ดเด้อจ้ะ โอ้ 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 พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะ อันนี้เบิดเด้อพี่น้อง โอ้ หัก หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ พ้อเห็ดเด้อพี่น้อง หมู่หนึ่งจ้ะ อันนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดหมู่หนึ่ง เก็บไปแล้วสี่ดอกมาหั่น นี่แม่นเบิดเลยจ้ะ เก็บไปแล้วเด้อพี่น้อง สี่ดอกมาหั่น ก็อีกจ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง แล้วเป็นจี นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ กินก่อนเลย คิดว่าสิประมาณเด้อมื้อนี้ หมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง อันนี้เบิดอยู่ เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเด้อพี่น้อง จะมีรสขมสักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ต้องต้มประมาณสักสองน้ำจ้ะ กะแกงได้เด้อจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งจ้าพี่น้อง พ้อเห็ดแดงอีกแล้วจ้ะ บ่มีหมู่ค่ะพี่น้อง มันเป็นจีค่ะพี่น้อง พ้อเป็นหมู่เลยจ้ะ เป็นหมู่ค่ะพี่น้อง อ้อมต้นไม้อยู่เด้อจ้ะนี่ อันนี้เบิดเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ ตำถ้วยพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือสาวลินดาอีกจ้ะ เอ้าพี่น้อง อันนี้ก็แม่น บ่เห็นเด้อจ้ะ โถ มันๆ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ก็แข็งไปด้วยจ้ะ ไปปิ้งค่ะพี่น้อง ปิ้งตำยังแข็งอยู่จ้ะ แต่ว่าเกิดพิษทรงค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง พ้อเป็นหมู่คือกัน พี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ งาม อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ไว้เป็นเสื้อซะค่ะพี่น้อง คิดว่าเบิดเด้อพี่น้อง ทันได้เบิดจ้ะ ทางนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เด้ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ดอกของใหญ่พี่น้อง ดอกเห็ดเลยจ้ะ อ๋อ ดอกเห็ดใหญ่ๆ พี่น้อง ไว้ข้าวแป้งจ้ะ ดอกงามๆ พี่น้อง ลงเลย เห็ดเผิ้งทหารค่ะพี่น้อง เป็นหวีเลยพี่น้อง เกิดเป็นจุ่มเดียวกัน สามดอกเลยค่ะ แฝดสามเด้อค่ะพี่น้อง นั่นดีๆ พี่น้อง เผิ้ง ก็เห็ดข้าวแป้งด้วยจ้ะ โอ้ย โอ้ย มีดก็ได้ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สาวลินดาก็มาตั้งแต่ 6 โมงครึ่งค่ะ อันนี้ก็เที่ยงแล้วเด้อจ้ะ ก็ทันได้เต็มตาค่ะพี่น้อง ก็จะหากันต่อเด้อจ้ะ ก็มีคู่จ้ะ ดอกเดียว นี่จะแม่นเลยค่ะ ขออีกด้วยจ้ะ หมู่หนึ่ง ไปขออีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง คิดว่าเบิดแล้วด้วยจ้ะ ยังอยู่พี่น้อง กำลังขึ้นก็มีค่ะ คิดว่าเบิดแล้วเด้อจ้ะ นี่นะพี่น้อง มันก็แม่นนะคะ เคลียร์ไปเคลียร์มาปลาช่ออีก มื้อนี้สาวลินดาก็พ้อเป็นหมู่หลายหมู่อยู่จ้ะ กำลังเป็นจีงามเลย ไปแกงพี่น้อง ไปแกงกินแซ่บๆ เลยจ้ะ พี่น้อง กำลังขึ้นอีกจ้ะ กำลังขึ้นก็มีเด้อค่ะ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มบานเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง ให้เป็นจุ่มเลย นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ ดอกแข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะ ห่อเห็ดตัวพี่น้อง เคลียร์แห้ง เคลียร์แห้งโพด เคลียร์แห้งเกินไปจ้ะ หลุดเลย พี่น้อง เห็ดข้าวแป้งหลายคักพี่น้อง เนาะ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ตรงกลางมันมีคนย่าง ตอนกลับมาพ้อพอดีจ้ะ ป๊าด นี่กะแม่นเด้อนี่ สีน้อยๆ <laughs> ตามปะ นี่ก็หมู่เดียวกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวลินดาก็จะเดินทางกลับเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วจ้ะ จะหาเดินหากลับค่ะพี่น้อง หานำย่างกลับนำเด้อจ้ะ พ้อเห็ดแดงพอดีพี่น้อง พ้อเห็ดขึ้นใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่าย บ่ายโมงค่ะ เห็ดก็กำลังขึ้นเรื่อยๆ จ้ะ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง ป๊าด กำลังขึ้นใหม่ๆ กำลังเป็นจี แป้งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเด้ มื้อนี้หมานทั้งเห็ดแดงทั้งเห็ดข้าวแป้งเลยจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดนาแลดอกน้อยเด้อจ้ะ ดอกน้อยก็แกงได้อยู่ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดแดงนะจ้า เห็ดแดงสองดอกพี่น้อง ตอนนี้สาวลินดาก็เดินทางจะกลับบ้านค่ะ ย่างออกมาพ้อเห็ดเรื่อยๆ เด้อจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันเลยจ้ะ ตอนนี้สาวลินดาจะเดินทางกลับบ้านจ้ะ พ้อเห็ดพอดีพี่น้อง งามไม่ดี ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากป่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เห็ดหลายอยู่จ้า มื้อนี้ก็พอได้อยู่เนาะ บ่ได้ก็เนาะ
ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าบ่เต็มค่ะ เกือบเต็ม
จ้ะ จะห่างๆ แน่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คนบ่หลายเนาะ แต่ว่าเห็ดก็ยังห่างๆ ค่ะ แต่ว่าเฮาก็หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ